Bass test. Bass. Bass test. Bass. Bass test. Preparing and initiating vocal test.
What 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 quality ang high. Quality ang mid. Quality man ang low. Pero ang operator, wala quality. Abaw. Fuerte. D J Christian Naive.
นะครับที่จบไปแล้วนะเป็นการทดลองดอกลำโพงโครงหล่อ สิบห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นสั่งทำพิเศษนะครับเป็นขอบโดนัทนะครับ ผ้าเย็บอย่างดีเลยเป็นโครงหล่ออ่าคุณพี่หัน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 ท้ายก่อนอ่าเป็นดอกโครงหล่อนะครับหนาๆเลยนะครับ โอเคพอแล้วอ่าเดี๋ยวดูด้านหน้านะครับเป็นผ้านะครับเป็นผ้าอย่างดีเลยนะตัวนี้เป็นผ้านะครับแล้วก็เย็บนะครับเย็บด้วยด้ายแดงยึดนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับหน้ากระแทกก็ได้ตู้ตู้หน้าเปิดก็ได้นะครับพวกเจบินนะครับออเดอร์หกอะไรพวกนี้จะให้เสียงที่นุ่มแน่นเลยฮะนั่นนุ่มลึกก็ได้นะครับแล้วก็ส่วนหน้าปิดก็ได้นะครับกระแทกข้างเทอร์โบบีวีอะไรประมาณนี้ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อที่ร้านได้นะครับสำหรับวันนี้ลูกค้าจะไปสองดอกพร้อมเสียงกลางพีออดิโอ เอาอะไรเพิ่มอีกไหมเสีย เพราะว่าขยับทีละชิ้นทีละชิ้นเลยนะเนี่ยนะฮะก็รอบแรกก็มาซื้อดอกลำโพง P Audio สิบสอง นิ้วนะครับ สองร้อย เอส และรอบนี้อีกนิดนึงก็จะเป็น mix อ่านี่ขยับมาเป็น sub สิบห้าแล้ว ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามร้านขายเงินเชียงจำโรดนะครับสวัสดีครับ